นะครับ วันนี้หลังจากคลิปก่อนที่ผมอาบน้ำแมว ไม่รู้เหมือนกันว่าโทรศัพท์มันเป็นอะไร ก็เลยวันนี้มาถ่ายคลิปนี่เลย ก็ถ่ายตอนมืด เพราะไปเปลี่ยนล้อรถใหม่ ก็ที่ผมไม่ได้ออกคลิปนานก็เพราะว่าลมใหญ่เลยครั้งใหญ่ ก็วันนี้เป็นวันหยุดยาวเพราะเป็นวันปิดเทอม ก็วันนี้เราก็จะมาทดสอบยางรถใหม่ ที่เปลี่ยนมาจากรถซุปเปอร์คาร์ ทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย
เอาเสียงอะไร
ทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวน เดี๋ยวขอขับเลี้ยวก่อน นี่เดี๋ยวผมขับให้ดู โดรนของผมนั้นมันแบตหมด ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายบนอากาศสักเท่าไหร่ เปลี่ยนมาถ่ายแบบนี้เลย ก็เลยมาเปลี่ยนกล้องใหม่เป็นในนั้น เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปั่นจักรยานกัน เนื่องจากเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ ไม่เคยเปลี่ยนล้อสปอร์ตเลย เดี๋ยวเราก็จะทดสอบกัน ไปเลยกันเลย วู้ฮู้ ก็มีทางที่ขรุขระได้นะ ล้อก็ไม่มียางแบนอะไรเลย ก็ไม่ได้แบบนู่นนี่นั่น เช็คใบเสร็จเลย เอาแรงจริงๆก็คือ ไม่ออกช่องตั้งแต่แรกเลย เพราะว่าตากล้องนั้นอยู่โกรกกัน ก็อยู่บ้านยายกันนะ เดี๋ยวให้ดูบ้านยาย มีต้น เดี๋ยวผมให้ดูมัลเบอร์รี่ทุกคน ตามมา ตามมากันเลย เมื่อกี้ล้อมันนี้นั้น เขอๆหน่อย นี่มัลเบอร์รี่ทุกคน มัลเบอร์รี่ นี่ก็คือต้นมัลเบอร์รี่ของผมเอง อันนี้มีต้นมะม่วง ต้นพริก ก็เลี้ยงสัตว์เอาไว้ตรงนี้ แต่มองไม่เห็น ต้องเปิดแฟลช
จบยัง จบยัง
ไม่ เราทำคลิปต่อยาวเลย ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงกล้องนิดนึง แต่วันนี้เราจะมาแข่งกัน
อ๋อ จบแล้วนะ พอนะ
ขับรถกัน ก็มันเบลอๆ อีกแล้ว ก็เลยไม่ถ่ายแค่สองช็อตเท่านั้น ก็วันนี้ ก็แค่นี้ ผมขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ